สวัสดีครับ ผมลูกตอกนะครับก๊อฟฝาดำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอลูกตอกนะครับ มีไม่ค่อยเยอะนะครับ สนใจก็ สอบถามตามเบอร์นี้เลยนะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ลักษณะลูกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ตูดของผมจะไม่เหมือนใครนะครับ ของผมจะเป็น ตูดแบบนี้นะครับ ลักษณะลูก ก็จะประมาณนี้นะครับ ตูดเป็นทรงเหมือน ทรง ตูดแหลมๆนะครับเขาเรียกว่าไงไม่รู้เป็นทรงกลวยครับผม ลักษณะลูก น้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 18 gr นะครับตัวนี้ ลูกก็ ค่อนข้างดูดีครับ ประมาณนี้นะครับ ถุงหนึ่งก็มี500นัดนะครับ ถุงละ750 บาทนะครับตัวนี้รวมส่งครับผม ทางเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับถ้าเก็บปลายทางตัวนี้บวก50 บาทนะครับถ้าไม่สะดวกเก็บปลายทางก็โอนก็750 บาทนะครับตัวนี้รวมส่งครับผม ลูกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเอามาเทียบกับลูก JSB ก็แทบหาความแตกต่างไม่มีเลยนะครับ แต่ของผมจะแตกต่างตรงตูดแค่นั้นเอง เพราะว่าทำตูดแบบนี้ไม่เหมือนใครครับกลุ่มกระสุนก็ ถือว่า ไม่ต่างกับ JSB มากนะครับตัวนี้ อยากให้เอาไปลองเองดีกว่าเพราะว่า ปืนแต่ละกระบอกนะครับความเร็วลูกไม่เท่ากันนะครับ อาจจะ ชอบต่างกันครับผม ในส่วนของ ตะกั่วนะครับถามว่านิ่มไหมเดี๋ยวผมจะลองบีบตูดให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ ไม่แข็งนะครับ แต่ก็จะให้นิ่มสู้ของลูก JSB เลยมันก็ สู้เขาไม่ได้ครับอันนี้ผมพูดความจริงเลยครับผม สนใจก็สอบถามตามเบอร์นี้เลยนะครับ ถุงหนึ่ง500 นัดนะครับ ขอบคุณครับ